ทำสวนตอนเย็นหลังจากแดดร่มลมตกค่ะ ชมดอกผักกาดสวยๆนะคะ จ้องมองดูฟ้า
ได้แล้ว
จ้องหน้า ได้ผู้ติดตามหกร้อยยี่สิบห้าคนแล้วค่ะ ยังไม่ถึงพันค่ะ
จ้านะ มาเบิ่งหอดหกร้อยกี่ร้อยกัน
<laughs> เอาขุดไปเผื่อ เผื่อ เอฟ ซี จะกดติดตามให้อีกนี่ เอาขุดไปขุดกออ้อยออกค่ะ อันนี้อ้อยสุพรรณห้าศูนย์นะคะ ปลูกไว้แล้วก็ไม่มีฟันเคี้ยวแล้วค่ะ จะขุดออกแล้วค่ะ ไปปลูกทิ้งไว้ข้างรั้ว <laughs> เดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์ออกจากสวน จะทำ จะทำหลุมมะละกอตรงนี้แหละ หลุมใหญ่ๆนี่ ขุดไอ้นี่ออก ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาลงรับรองงามพะยะค่ะเลย เป็นหากมันพิลึกแล้วสองกอนี้ กอนี้เป็นปีที่สอง ตอนนี้เป็นปีที่สอง แต่มันก็ยังงามเพราะว่า
งั้นเข้าแล้ว แปดสิบบาท
มันได้กิน มันได้รับการบำรุงเป็นอย่างดี แต่ยังไม่มีใครกินมันเลย <laughs> ปลูกไว้ชมเชยว่ามันเป็นอย่างนี้เอง อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ อ้อยคั้นน้ำ ตอนที่มัน กำลังเป็นกระแส เอาซื้อมาปลูก มันใกล้แล้ว ใกล้จะขึ้นแล้ว ใกล้จะขึ้นแล้ว เอาอีกหนึ่ง ชั่ว ชั่ว ด้ามมันก็เป็นตายจากหัว <laughs> ด้ามจอบมันก็ <laughs> ตามภาษาคุณผู้หญิง <laughs> คุณผู้ฉิงทำเอง บ้านนี้ไม่มีสุภาพบุรุษ มีแต่คุณผู้ฉิง เอาอีก ที่ เอ้า กำลังสิขึ้นแล้วนะ
มันสิขึ้นอยู่
<laughs>
เจ็บมากนั่น
มันใช่แล้ว เอา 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 ได้แล้ว ได้แล้ว
มันสิหลุดออกแล้วนี่
มาดูคุณผู้หญิงออกกำลังกายตอนเย็น ตอนแดดเราจะนอนเวนค่ะ เพราะมันร้อน เพราะเราเป็นคนฉลาด ตอนกลางวันเราจะนอนเวนกัน อันเดขึ้นแล้ว พอดีเลย เอาต้นมะละกอมาลง พูดนะไม่ แข็งแรงมาก ถ้าเราจะทำอะไรก็ฉุดเราไม่อยู่เราทำได้ทุกอย่าง <laughs> แต่ว่าเราจะทำไหม <laughs> เราทำได้ทุกอย่าง เพราะเราเป็นคนขยัน อันนี้มะละกอที่ลงแล้วกำลังงาม กำลังงามอยู่ใกล้ๆกันกับต้นมะนาว มะนาวของเราก็กำลังออกดอกนะคะ เต็มไปหมดเลย ดกมาก กำลังดกมากเลยดอกนะคะ ดอก ลูกยังไม่ดก ลูกยังไม่ดกก็มีพอได้เก็บอยู่ ไม่ดกแต่รอบนี้ดกแน่นอน ดกจน กิ่งหักนู่นแหละนี่รอบนี้นี่ พอถึงฤดูมันถึงฤดูของมันแล้วค่ะออกดอกเต็มเลย เป็นฤดูมะนาวออกดอก เป็นฤดู ตามฤดูกาลนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็กำลังมาแล้ว ดอกมาทุกกิ่งแล้ว แต่จะจับไหม จะจับไหมร่วงหมดแล้ว ก็ปล่อยน้ำใส่อยู่นะทำไมร่วงหมดแล้ว มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรร่วงเยอะเลย ก็จับอยู่ มันเล็กอยู่ มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น แต่ก็ร่วงเยอะจริงนะเนี่ย ผิดหรือเปล่ามาฉีดยาให้ผิดหรือเปล่า เห็นมดขึ้นเอายามาฉีดใส่ หวังดีนะ ดอก ดอกโอ้ แต่รู้สึกว่าจะร่วงเยอะ ดอกร่วงเยอะ เห็นมีมดมาตอมเยอะก็เลยเอายาฆ่าแมลงมาฉีดให้ สงสัยมันไม่ชอบยาฆ่าแมลงนะมั้ง
เงินเข้าแล้ว แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
มาแล้วแปดสิบบาท
ก็สามหกสามนี่
เหลือใบหนึ่ง นี่ก็คือผักกาดที่เราปลูกกับแปลงหอมนะคะ ที่ตอนนั้นมาดู ผักกาดยังไม่ออกดอก ตอนนี้เหลืองอร่ามไปหมดแล้ว สวยเชียว ซื้อมาซองละสิบบาท ปลูกได้ทั่วสวนเลย เยอะมาก นี่ต้นพริกเราก็กำลังโต ปลูกพริกแซมแซมไปด้วย ต้นหอมไปด้วย แปลงนี้มีผักสามชนิดนะคะ มีพริก มีผักกาด แล้วก็มีต้นหอม แต่ก่อนในหลุมพุทราเราก็มีถอนออกแล้ว ตอนนี้ถอนผักออกแล้ว ให้ต้นพุทราขึ้น กำลัง กำลังเขียว กำลังเขียว รอบๆบริเวณเต็มไปด้วยพริก และกำลังลงมะละกอ กำลังลงมะละกอ ส่วนต้นนี้เป็นหม่อนค่ะ เป็นต้นหม่อนนะคะ นี่หม่อนนี่ปลูกง่ายใบใหญ่ ยอดของใบหม่อนเอาไว้ไปต้มทำน้ำซุปนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ถ้าเราต้มไก่ต้มปลาแล้วแต่เรา เอาต้นหม่อนไปต้มด้วย ทำให้น้ำซุปนัวอร่อย ไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากใบหม่อนนะคะ มีประโยชน์ด้วยนะ เป็นยาสมุนไพร อะไรไม่รู้ ยายหนูยังไม่ชัวร์ แต่ที่นี่ใช้ต้มประจำเลยค่ะ เพราะน่าจะมีคุณสมบัติที่ดีนะคะ เพราะว่า ยอดของหม่อนเขาก็เอาไปทำชาใบหม่อนด้วยนะคะ แต่สรรพคุณยายหนูไม่แน่นนะคะ แต่ใช้ต้มน้ำซุปนะอร่อยมากค่ะ เวลาเราต้มปลาต้มไก่ หักเอายอดไปสัก เอาใบสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ เอากิ่งทาง เอากิ่งอ่อนๆที่เราหักได้พอดีพอดีค่ะ เอาไปใส่น้ำซุปสักสองสามยอดนะคะ นัวอร่อยแน่นอน นี่ใบใหญ่ๆสวยๆ หม่อนพันธุ์นี้ ว่าจะมาเห็นไอ้ลูกเขาเอามาปลูกนะคะ นึกว่าจะได้ทานไอ้ลูกหม่อนเบอรี่ แต่ตัวนี้มันไม่ มันไม่ติดผลนะคะ ดอกนะออกแต่ไม่ติดผลยายหนูคาดเดาว่ามันน่าจะเป็นพันธุ์แบบใช้ยอดนะคะ ใช้ประโยชน์จากยอดจากใบจากยอด ทำชาอย่างเงี้ย ทำชาใบหม่อนอย่างเงี้ย เหมาะมาก เพราะว่าเป็นเขาจะอวบมาก ยอดเขาใบเขาจะใหญ่อวบมากค่ะ แล้วเวลาเราไปต้มน้ำซุปเนี่ย อร่อย รสชาติดีค่ะ ลองปลูกไว้นะคะ เป็นสมุนไพรใกล้ตัวใช้ประโยชน์ ไม่ต้องใช้ผงชูรส ใช้แทนผงชูรส นี่คือดอกของเขานะคะ แล้วเขาก็ไม่ ไม่ติดเป็นผลนะคะ มีแต่ช่อดอกแบบนี้นี่ ช่อดอกแบบนี้ พอโตขึ้นมาหน่อยก็จะมีแบบนี้ตลอด แต่จะไม่เจริญเติบโตเป็นหม่อนเบอร์รี่ที่สุกนะคะ เป็นแค่ดอกค่ะ สำหรับพันธุ์นี้นะคะ คาดว่าน่าจะเป็นพันธุ์ที่ใช้ ยอดใช้ประโยชน์จากยอดอ่อนใบอ่อนนะคะ พันธุ์นี้นะคะ นี่นี่รอยหัก รอยยายหนูหักเอาไปใส่ต้ม ต้มปลา อืม พอเราเด็ดแล้วก็จะแตกออกมาใหม่ อันนี้ก็ วันนี้เรามีเมนูน้ำซุปต้มปลาต้มไก่ แล้วก็หักไปใช้อีก แล้วเขาก็จะแตกออกมาสวยๆแบบนี้ค่ะ กอเดียว เอามาปลูกแค่กิ่งเดียวเท่านั้น ใช้ได้ทั้งปีเลย อันนี้ยายหนู ตัดกิ่งเขาออกนะคะ นี่กิ่งตอนนั้นหน้าฝนมันก็สูงใช่ไหม ตัดออกเหลือแค่นี้เขาก็แตกขึ้นมาใหม่ ใช้แทนผงชูรส ใช้แทนผงนัว สำหรับเมนูต้มซุป เมนูต้มน้ำซุป นี่ใบสวยสวยใบใหญ่ใหญ่ ยอดอวบ ขอแนะนำเลยค่ะ นี่นะคะ ลดการใช้ผงชูรส เพราะเขาว่ามันเป็นอันตรายถ้าเรากินเยอะนะคะ กินใบหม่อนยอดหม่อนนี่ มันเป็นสมุนไพรไม่น่าจะ มีผลนะคะ แล้วก็ไม่มีสารเคมีอะไรตกค้างเลย เพราะไม่ต้องใช้อะไรเลย ให้แต่น้ำก็งามแบบนี้แล้วค่ะ แต่ถ้ามีปุ๋ยคอกเทลงไปอีกยิ่งจะอวบอ้วนกว่าเก่า ยอดใหญ่ๆโตๆเลยจ้า คลิปนี้ขอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ